Nissan Fairlady Z หรือ Nissan Z รุ่นปัจจุบันได้รับการอัปเดตโฉม Fairlady Z ในเจเนอเรชันปัจจุบันในรหัสตัวถัง อาร์ แซด สามสิบสี่ นั้นอยู่ในตลาดมาเกือบ สี่ ปีแล้ว นับตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสอง ที่เป็นช่วงส่งมอบรถล็อตแรก ๆ รวมทั้งได้ออกรุ่นพิเศษต่างๆ รวมไปถึง Nismo ออกมา และเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้รับการยืนยันจากทาง Nissan แล้วว่าจะได้รับการอัปเดตหน้าตาสำหรับโมเดลปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยอาจจะเรียกได้ว่าเป็น minor change ก็ได้ เพราะถ้ามองเผินๆแล้วหน้าตาแทบไม่ได้ต่างไปจากเดิมเลยถ้าไม่สังเกต โดยรูปที่ปล่อยออกมานั้นจะเป็น อาร์ แซด สามสิบสี่ ที่มาในสีเขียวที่มีชื่อว่า Unreal Green และล้อขนาด สิบเก้า นิ้วลายใหม่ และถ้าหากสังเกตดีๆ จะเห็นว่าหน้าตาเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเล็กน้อยในบริเวณกันชนหน้า จาก Z โฉมปัจจุบันจะเป็นช่องรับลมกว้างๆ เหมือนกับรถกำลังอ้าปาก แต่ในรุ่นนี้จะมีการใช้ชิ้นส่วนคาดกลางเอาไว้ เหมือนกับในรุ่นพิเศษ Heritage Edition ในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ชิ้นนี้จะบางกว่า ซึ่งทำให้หน้าตาของรถดูหล่อขึ้น รายละเอียดอื่นๆ ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการ แต่หลายสำนักข่าวก็ได้เปรยว่าจะมีการปรับนั่นเติมนี่ในส่วนของช่วงล่างและเบรก ทั้งนี้ก็ต้องรอการยืนยันจากทางนิสสันอย่างเป็นทางการว่าในส่วนของ Performance จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ